กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกม Yugioh นะนานๆทีจะเป็นแบบเป็น turn-based แบบนี้จัดทีมต่อสู้นะมีแต่ใช้การ์ดนะอันนี้ดีสุดเลยนะวิธีสมัครแนะนำให้สมัครกดเลข โอ ที พี ของเบอร์ไทยเบอร์ไทยก็กดไปที่ตัว T นะฮะแล้วก็เลขหกหกนะแล้วก็ใส่เบอร์โทรเราไปมันจะส่งเลข โอ ที พี มาหาเรานะก็ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมใน store ไทยใหญ่ๆมีหมดนะฮะอ่าแล้วก็วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะร้านเรารับเติมนะฮะอ่า Black Clover ด้วยนะฮะโปรโมชั่นดูวันเปิดจริงได้ ไลน์แอด เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ตามนี้ฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพนะฮะอ่ามาดูระบบคร่าวๆนะฮะแล้วก็การเล่นนะฮะเป็นยังไงบ้างนะฮะแนะนำให้เล่นใน แอล ดี Player เท่านั้นนะฮะระบบอันอื่นมันเข้าไม่ได้นะฮะเนี่ย แอล ดี Player ได้ครับผมเนี่ยภาพสวยแบบนี้เลยครับผมอ่าจะมีระบบใส่การ์ดด้วยนะฮะเออระบบใส่การ์ดเดี๋ยวผมพาไปดูระบบต่างๆนะตอนนี้เปิดค่อนข้างจะเยอะแล้วนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ดูการ gameplay ก่อนนะการยืนตำแหน่งสำคัญมากนะฮะเวลาเรากด auto นะฮะมันจะใช้ตำแหน่งหนึ่งก่อนแล้วก็สองตามมาสามตามมาสี่ตามมาห้าตามมาหกตามมานะผมอ่าแล้วก็ใส่โค้ดไปจะได้ตัวแดกคูล่าแจกมาดูดเลือดได้นะฮะซึ่งมันจะแจกการ์ดกลางโล่มาด้วยมีความสำคัญมากเนี่ยตัวนี้แรงมากครับผมตีหมูด้วยนะฮะอ่าดู damage ครับสองแสนยังโหดไอตัวเนี้ยนะฮะผมเปิดได้ฟุกๆบังเอิญนะอ่า gameplay ประมาณนี้นะฮะแล้วก็เล่นเอาดาวนะฮะส่วนโหมดนี้นะฮะโหมดแรกเลยที่แนะนำคือโหมดนี้จะเป็นโหมดหาของนะฮะส่งส่งแบบ auto นะอ่าต้องรอให้มัน cooldown หมดก่อนนะเนี่ยส่งแบบ auto นะฮะนี่ส่งแบบ auto นะฮะอ่านี่ไม่พอต้องสองตัวเนาะอ่าอันนี้โหมดนี้ครับผมเป็นการอันนี้เล่นเอาหินตรงนี้นะฮะ up ขั้นนะฮะอันนี้ก็เป็น อี เอ็กซ์ พี นะฮะถ้าเลเวลตามนี้แล้วนะยี่สิบแปด สามสิบสามก็จะเปิดเพิ่มเติมนะฮะอ่าโหมดนี้เล่นครั้งเดียวนะฮะเล่นทีเดียวนะฮะโหมดนี้ไม่มีอะไรมากตีทีเดียวจบเลยอ่าแล้วโหมดนี้เป็นโหมด arena ครับผมนี่ arena ก็ต้องใช้เพชรซื้อรอบนะครับก็ไม่ยากครับ arena คนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็ โหมดนี้ฮะสีฟ้าฟ้า อ่าอันนี้โหมดตีบอสโลกนะฮะ cooldown ตามนี้เลยนะฮะ นี่นะอันนี้ยังไม่เปิดสองอันนี้ยังไม่เปิดนะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นบทเนื้อเรื่องนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็น ไอ้ธงนี้เป็นเอ่อ เอ่อเก็บของนะฮะมันจะมีให้ให้ฟรีนะครับเนี่ย สีฟ้าฟ้าเก็บได้หมดเลยนะฮะ นี่สีฟ้าฟ้าเก็บได้หมดเลย นี่ได้ร้อยเศษ ร้อยเศษนี่สำคัญมากนะเอาไว้ไป craft นะฮะ craft การ์ดมาใช้นะแนะนำแปลแปลการ์ดก่อนนะค่อยเอามาใช้ นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นโหมดเอ่อ Daily Quest นะฮะนี้ รับ quest Daily Quest ตามนี้เลยนะฮะ ก็ไม่มีอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นโหมดอัพตัวละครนะการอัพตัวละครเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะฮะ
彼らの勝利は
อันแรกเป็นการ์ดนะฮะผมนี่เศษที่บอกเมื่อกี้ก็คือไปแลกการ์ดมานะฮะ
やがて贅沢な望みになる。
อันนี้เป็นการ์ดที่ใส่นะผมเนาะสามารถอัปเกรดการ์ดได้ด้วยหินอันนี้นะครับนี่เห็นไหม อืม นะครับผมการ์ดก็ต้องแปลนะฮะอัพเลเวลกดตรงนี้ครับรูปซ้ายมือล่างหมัดนะฮะ อัพไปให้สุดเลยนะครับผม มันจะเก่งแล้วก็จะมีระบบ อัพขอบนะกวาดล้างได้นะกดตรงนี้นะฮะ สิบครั้งยังอัพไม่ได้ต้อง บี พี สองเนาะ เออแล้วก็กดทีละครั้งพอนะนี่เห็นไหม อ่า โอ้โหอีกแปดอันเลยวะ เนี่ย ประมาณนี้ อ่าอัพไปเรื่อยๆนะฮะ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะ ซี พี จะเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็เป็น skill กดตรงนี้ auto ได้เลยนะฮะใช้คัมภีร์ skill ตรงนี้ด้วยนะฮะเห็นไหม ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็เออลืมนะฮะโหมดดาวนะฮะ
彼らの勝利はやがて贅沢な望みに。
นี่ต้องใช้เศษพวกนี้เยอะๆนะครับ นี่กดตรงนี้เลยก็ได้ปึ๊บ ถ้าอัพได้ปุ๊บเต็มหลอดนี่จะเพิ่มแบบเยอะมากเลยนะฮะ ซี พี ก็จะเพิ่มขึ้นนะประมาณนั้น อันนี้ก็ยังไม่เปิดนะอันนี้ก็ ประมาณนี้ นี่มีอะไรก็
お前たちの苦痛
อัพได้ก็อัพไปนะผมนี่
私の喜びなのだ。
เลเวลยี่สิบเอ็ดอันนี้ด้วยนะฮะ เอาอันนี้ไปกินได้ไหมตัวที่เราไม่ได้ใช้ โอเคนะฮะ เห็นไหมบวกมาก็จะแรงขึ้นนะฮะ อ่าอันนี้ใช้ดีดีนะอันนี้ ตีแบบไม่สนไม่สนเดฟนะอันนี้ เออเดี๋ยวมันจะแจกถ้าทุกคนจะได้อันนี้ ตีไม่สนเดฟแรงมาก นี่เราก็มาเอาตรงนี้ อัพไปครับผม นี่ไอตัวนี้ก็แรงนะ ไม่ใช่ไม่ไม่แรงนะ ก็ประมาณนี้ระบบคร่าวๆทุกอย่างนะ อ่าอธิบายหมดแล้วเนาะ ของขวัญก็อันนี้เติมครั้งแรกนะฮะ อ่าแล้วมันจะแจกตัวละครฮิวมาด้วยนะ แล้วก็เอามาใช้ เฮ้ยทำไมอ๋อ นี่มันค้าง ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เปิดไปเรื่อยๆระบบนะ แค่นี้ ก็ต่อสู้ ตามด่านนะฮะ เรียงคิวตามนี้ อ่า ใครจะเอาออกก่อนก็ตัวแรก ตัวสอง ตัวสาม ตัวสี่ ตัวห้านะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะ อ่า ไม่พลาดเกมดีๆแบบนี้เนาะ ก็ถ้าดูคลิปก็จะโหลดเป็นแหละ ไม่ต้องใส่บัตรประชาชนเลยนะ แค่ ส่งเลข โอ ที พี สมัครแบบ สมัครแบบ เอ่อ ส่ง โอ ที พี มาเบอร์โทรเรานะฮะ ง่ายที่สุดแล้วนะฮะ ระบบคร่าวๆอธิบายทุกอย่างนะฮะ มาดู gameplay กันนะผม ตั้งแต่เล่นมาผมสามดาวตลอดเลยนะ จริง เพราะมันตีหมู่หลายตัวนะครับ ที่ผมได้มา หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัว ตีหมู่ห้าตัวยกเว้นตัวฮิวตัวสุดท้ายที่แจกนั้น เนี่ยแล้วภาพสวยมากเลยตัวนี้โคตรเท่เลย ใส่การ์ดมันจะมีเอ่อการ์ดโล่ด้วยนะ เออใส่ใส่โค้ดจะมีการ์ดโล่มาด้วย เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆครับ มันจะมีโหมดเยอะมากมายเล่นสนุกดี มันไม่เหมือนยูกิที่แบบเออมีแต่การ์ดอะไรเงี้ยเนาะ อันนี้แบบเป็น Yugioh แบบจัดทีมต่อสู้นะฮะ แฟนคลับเกมนี้ก็ไม่ควรพลาด ผมได้ลอง stream เปิดระบบแล้วมันสนุกดีนะครับ ไม่แน่อาจจะเข้า global เร็วด้วยนะ ดูทรงนะ บางคนไม่เล่นเพราะว่าติดติดภาษาจีนนะ แต่ว่าผมว่าไม่ไม่ได้ยาก ไม่ต้องแปล skill ยังได้เลยรู้เลยว่าตัวไหนเนี่ยอย่างเงี้ย ก็ดูเอาว่า damage ไอ้นี่แม่งอุ้ยแรงจังวะ อันนี้เบานะฮะ ตีธรรมดาอะไรเงี้ย เออ อันนี้แรงสองหมื่นตีธรรมดา อันนี้ ulti ดู แถวหลังยังไม่ได้ตีเลยครับ ตายหมดแล้วเนี่ย ดูดิ <laughs> ดู แล้วก็ดูเอาตัวไหนแรงเห็นไหม ตัวหลังไม่ได้ตีเอาง่ายๆนะไอ้นี่เก็บหมดเลยนะฮะ นี่เจอบอสด่านสุดท้าย เอาง่ายๆตัวนี้โคตรโหดนะฮะ เรียบร้อย โอ้โห เป็นไงครับผมง่ายไหม นี่ระบบเปิดอีกแล้วนะฮะนี่เราก็รับของไป กาชามันก็ไม่เกลือนะ มันออกห้าดาวสามตัวเลยนะของผมอะ เออแล้วก็
进化功能开启了，进化可快速提升卡牌战力哦。
อ่าหมด อันนี้เปิดแล้วครับผม
彼らの勝利はやがて贅沢な望みになる。
点击激活按钮为卡牌进化吧。
นี่อัพเส้นสายนะฮะ นี่ต่อไปหาอีกสิบคัมภีร์อัพ อันนี้ก็ ฟาร์มได้ อันนี้ใส่การ์ดได้นะฮะ อันนี้การ์ดดีกว่านะมันมีสองดาว ก็แปลการ์ดเอานะใส่เอานะง่ายๆ นี่ก็ได้ตัวละครมาเพิ่มนะ มันแจกตลอดนะเออ ก็ประมาณนี้นะครับเกมดีมีคุณภาพ ก็ไม่อยากให้พลาดกันสำหรับ Yugioh นะเพราะว่านานๆทีจะมีแบบว่าเป็นจัดทีมต่อสู้แบบนี้ภาพสวยๆเนาะ ยังไงก็มาเล่นกันฝากกดไลค์ฝากร้านเติมเกมให้ด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม